ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าหนทางที่ควรเดิน จงใส่ใจในชีวิตคิดให้มาก อย่าได้อยากรู้เรื่องใครให้ปวดหัว พัฒนาตนจงตั้งใจผ่านได้ชัวร์ อย่ามัวไปวิพากษ์วิจารณ์ใครให้ป่วยการ การที่มีชีวิตอย่างมีคุณค่าได้นั้น เราเท่านั้นที่เป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตพัฒนาชีวิตตนเองให้เจริญก้าวหน้าไปได้ มันไม่มีใครหรอกที่จะมาช่วยเราได้ เรื่องอย่างนี้ตัวใครก็ตัวมันทำกันเอาเองนะ เพราะการดำเนินชีวิตไปในหนทางชีวิตของเรานั้น มันจะต้องมีอุปสรรคและปัญหาเข้ามาในชีวิตของเรามากมายหลายด้าน อย่าไปสนใจใส่ใจมัน หรือแม้แต่ อาจจะมีใครไม่หวังดีกับเรามาพูดจาใส่ร้ายป้ายสีถากถางดูหมิ่นเหยียดหยามเรายังไง ก็ไม่ต้องไปใส่ใจมัน เพราะมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ที่ชีวิตเราชีวิตหนึ่งเกิดมาแล้วจะมีแต่ความสุขหรือราบรื่นตลอดชีวิตน่ะมันไม่มีหรอกนะ แค่เราอยู่กับตัวเราเองไม่ต้องไปมองใครไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์ใครให้มันไม่ปากหรอก เพราะการที่เรา ไปมองคนอื่นแล้ววิพากษ์วิจารณ์คนอื่นน่ะตัวเราน่ะเป็นอย่างนั้นเองแหละ แล้วอยู่ดีๆไม่ว่าดีไปแกว่งเท้าหาเส้นเลยอ่ะ ชีวิตใครก็ชีวิตมันสิ แค่ปัญหาและบาปหนี้เวรกรรมของตัวเอง ต่อให้ช่วงเวลาทั้งชีวิตที่เหลืออยู่ ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะแก้ไขและชดใช้ได้หมดหรือเปล่า ยังจะมีเวลาอะไรไปสอดสายสายตาจ้องจับผิดคนอื่นอีกล่ะ เพราะว่าถ้ามีเวลามากนักน่ะ ก็หันไปสร้างคุณประโยชน์ให้เกิดกับสังคมส่วนรวมบ้างนะ จะได้ไม่ว่างไง หรือถ้าปากมันว่างนักก็หาอะไรยัดยัดมันเข้าไป มันจะได้ไม่ต้องพูดไง ถ้าพูดไปแล้วมันไม่ดีไม่มีประโยชน์น่ะ ต่อตนเองและผู้อื่นจะพูดทำไมล่ะ ก็ไม่ต้องพูดซะเลยดีกว่า ก็ไม่มีใครหรอกที่จะว่าเราเป็นใบ้หรอกนะ เอาเวลาที่จะไปจับจ้องจับผิดคนอื่นไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นน่ะ มาจับจ้องตนเองพัฒนาตนเองจะดีกว่าไหม จงใส่ใจ อยู่กับตนมุ่งค้นหา พัฒนาตนเองก่อนอย่าอ่อนไหว ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าอย่าช้าอยู่ใหญ่ ลมหายใจก็หมดไปไม่ยั่งยืน ร่างกายนี้ เราแค่ยืมเขาจะไม่ได้เป็นเจ้าของ ขึ้นหรือลงไม่แน่นอนไม่อาจฝืน ปัจจุบันหากมั่นใจในจุดยืน จงตื่นตัวอย่ากลัวทุกข์หยุดได้ทัน ก็จะผ่านอุปสรรคนั้นได้ไม่ยาก ถ้าจิตใจยังมุ่งมั่นไม่หันหลัง เพียงมีจิตบริสุทธิ์จุดสำคัญ เหตุแห่งกรรมจะกำหนดความเป็นไป หากจิตใจไม่ย่อท้อก็สำเร็จ ทุกอย่างเสร็จที่ใจก่อนอย่าอ่อนไหว จึงนำพากายสังขารเราก้าวไป เพราะเส้นชัยเขามีไว้ให้พุ่งชน อยู่ที่ตนว่าจะทนได้หรือเปล่า จิตศรัทธาถ้ายืนยาวพาข้ามพ้น หมดเวลาที่จะวิพากษ์วิจารณ์คน หันกลับมาพัฒนาตนสีท้าทาย การดีไซน์ชีวิตนี้มีนัยยะ จะเป็นผลมากำหนดชีวิตได้ หากว่าเหนื่อยก็พักก่อนจึงผ่อนคลาย รู้ความหมายชีวิตนี้มีต้นทุน เป็นบุญแล้วที่ได้เกิดมาชาตินี้ ใครทำดีชีวิตนี้ยังมีลุ้น อยู่ที่ตนเลือกหนทางไม่บาปก็บุญ เป็นต้นทุนพาขึ้นฝั่ง ดังนี้แล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร